ที่แรกมันจะเย็นๆก่อนเว้ยพอสักพักแม่งเริ่มแสบแล้ว มันจะเย็นหนังหัวแป๊บหนึ่งแล้วมันก็เริ่มยิบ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 อ่ะ อืมจริงๆแล้วทรงนี้ก็หล่อเหมือน
เสร็จ เดี๋ยวไปล้างมือก่อน มาดูกัน
เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วล้างออกแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร
อะไรนะครับ
มันดำๆอยู่เนี่ย
ไหนมันเป็นที่เงา
เหรอ
อ่ะมึงขยับมันก็เปลี่ยนที่อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เห็นปะ มันเป็นที่เงาแดด
โห
นี่นะครับผม
ไม่ได้กัดแต่แค่
ไม่ได้กัดเลยนะแต่ถ้าต้องไปดูกับแสงขยับขยับหยิบกล้องมา
สวัสดีครับผมท็อปนะครับวันนี้จะมาทำการย้อมสีผมครั้งแรก
ด้วยงบหกสิบบาท
นี่
ย้อมเองไม่มีกัด
ย้อมเอง ไม่มีกัดกลัวแสบแสบหัว ย้อมแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะออกมาสีแบบยังไงไม่ได้กัดผมเดี๋ยวไปดูตอนย้อมเลย
ลูกชายแม่กำลัง
แปลงโฉมใหม่
ลูกชายแม่กำลังจะหล่อ ไม่รู้มันเป็นไรอะ
ไม่รู้ดิมัน
อาละวาดเดือดแล้วนะ
เออเออเลยว่ะเฮียยาย้อมผมเข้าไปในสมอง กินสมองกูไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย
ไปเอาหวีมาหวี
โอ้ย
ผมกู
ที่แรกมันจะเย็นๆก่อนเว้ยพอสักพักแม่งเริ่มแสบแล้ว มันจะเย็นหนังหัวแป๊บหนึ่งแล้วมันก็เริ่มยิบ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 อ่ะ โอ้ย
กลายเป็นโจ๊กเกอร์ไปแล้วครับผม
ไกลแล้วโอ้ย อืมจริงๆแล้วทรงนี้ก็หล่อเหมือน
เสร็จ เดี๋ยวไปล้างมือก่อน มาดูกัน
เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วล้างออกแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร
อะไร
สีนี้ป่ะสีเดียวกับกล่องนี้ป่ะ
ไม่ได้หรอกต้องกัดถ้าได้สีเนี้ย
มันสีนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะ
ถ้ากัดจะได้
ยังไงอ่ะ
ติดอยู่นะ
ติดเยอะป่ะ
เยอะด้วยเพราะว่าเยอะอยู่
จริงป่ะเนี่ย
สีเปลี่ยนเลยอะ ชัดเจนอะ
ไม่ได้กัดนะ
ไม่ได้กัดแต่ว่าสีมันสว่าง โอ้ยนึกว่าจะแม่งจะไม่ออกสี ชัดมาก
เดี๋ยวมันเป็นสีแบบที่เราซื้อยังไง
มันก็เป็นสีที่ เกือบมันก็เป็นสีที่แบบเกือบจะตั้งใจไว้เกือบจะเป็นสีที่ตั้งใจไว้ ได้อยู่
เป็นไงโอเคป่ะสี
เสร็จแล้วนี่สีนะครับ
อุ้ยมันดำดำอยู่เนี่ย
ไหนมันเป็นที่เงา
เหรอ
อ่ะมันขยับมันก็เปลี่ยนที่อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เห็นปะ มันเป็นที่เงาแดด
โห
นี่นะครับผม
ไม่ได้กัดแต่แค่
ไม่ได้กัดเลยนะ แต่ถ้าต้องไปดูกับแสง ขยับขยับหยิบกล้องมา ไปดูกับแสงอาทิตย์
แสงไหน
นี่ข้างหน้านี่มีแสงอาทิตย์
แสงไหน
นี่เห็นไหมมันจะเห็นชัด นี่นะ
นี่นะ เออชัดชัดจริงด้วยวะ
นะ ชัดมาก แล้วจะบอกว่ายิ่งสระแล้วสีจะยิ่งออกอีกออกอีกออกอีก
จริงวะน่ะ
ใช่เดี๋ยวสระแล้วแบบน้ำออกมาเป็นสีก็ไม่ต้องตกใจเพราะมันจะออกเรื่อยๆ สีชัดมาก
ไม่ได้กัดสีได้ขนาดนี้เลยวะ
อ่า ก็มันสีนั้นมันสว่างมากไง แต่สีนี้สวยอยากได้สีนี้เลย
เออสีนี้ใช่ไหมไปซื้อมาทำไป
อืมมันเพราะมันเป็นประกายทองแดงไงเห็นไหมอ่าโอเค เป็นไงพอใจไหมหกสิบบาท
โหสุดยอดเลย
กับการย้อมผมครั้งแรก
ย้อมผมครั้งแรกหกสิบบาทประมาณนี้ครับไปละถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
วันหลังทำสีแปลกๆอีก
เดี๋ยวเผื่อวันหลังทำสี
<laughs> สีเขียว
สี ชมพูชมพู
โจ๊กเกอร์
ชมพูทำแบบโจ๊กเกอร์สีเขียว ไปละ